มาละ โอเค ก็หลักๆอาจจะอาจจะมีแพ็คนี้นะไอ้แค่สามใบเลยนะเว้ย คืออาจจะมีแพ็คนี้อันหนึ่งเว้ย แต่หลักๆเราจะเล่นกิจหน้าเว็บเอามาหลักๆคือเดี๋ยวเราจะลุยใบนี้เนาะซึ่งไอดีนี้น้องเขาก็ยัดไปเองแล้วประมาณกว่า น่าจะได้มาใบหนึ่งแล้วล่ะ เจ็ดพัน กว่าบาทตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวก็เป็นไอแพ็คสักอันหนึ่งสักสามใบเดี๋ยวจัดให้นะเบอร์เซเว่นนะไอ้เปิดไปเปิดมาได้เด้อร้องไห้เอา หวยออกแบบนี้ก็มามา เฮ้ย อ๋อโอเคนึกว่าแบบมันไม่ได้สักตั๋วเลยเหรอวะวันนั้นผมมีได้ตั๋วสีดำอ่ะมันยังมีวะกิจเนี่ยไอ้กิจนี้แหละที่ผมไอดีเซนต์อ่ะแล้วผมกดแล้วได้เลยอ่ะ โคตรเป็นอ่ะตอนนั้นอ่ะ ที่อันนี้ไม่เป็นมิตรเลยว่ะ ทันเปิดอยู่ครับผมทันอยู่ ดีนะมาทันอ่ะไม่งั้นพลาดนะพลาดของดีนะ นานๆจะโชว์ให้ดู คึกไปก่อนสูตรเดิมคึกไปก่อนอารมณ์ดีไปก่อนพูดพูดไปก่อนซึมทีเดียว โอเค โอเคขออีกสักใบวะแล้วก็ได้แพ็คอีกอันนึงนะโคตรเป็นกู ใช้คุ้มจัดและบอกเลยว่า ไอ ดี นี้นะครับโอ้โหเปิดได้ตัวแบบในระดับหนึ่งเราก็จะเฮได้สุดเสียงละเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่แบบ Florentino Perez ไม่ใช่บอร์ดบริหารบอร์ดใหญ่อ่าคือเราเฮได้เต็มข้อเพราะว่าถ้าเป็นบอร์ดบริหารปกติกูโดนอย่างเดียวกูเปิดได้ตัวดีแค่ไหนกูก็โดน ยี่สิบล้านครับตอนนี้เงิน อ่าไม่เป็นไรได้เงินมาเจ็ดสิบกว่าละฮืออุ้ยแต่การ์ดมันน้อยอย่างวะกูเติมสองหมื่นอ่ะ อันนี้ไปก่อนอันนี้เปิดรวดไปก่อนสามใบ คนเล่นเขารู้กันอยู่ เบาๆเบาๆเผลอๆแตกตั้งแต่ใบนี้ เป็นไง เฮ้ย โอ้โหนึกว่าแมนยูนึกว่านาโปลีโอ้โหบวกเจ็ด โยนัสวินนี่ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะจัดให้ มาทำหาอะไรเหลือหกใบครับผมสบายต่อไปนี่ของดีละ ไอ้มันน้อยจังวะ สัตว์หมดไปหมื่นห้าเปิดแพ็คเออเปิดแพ็คที่หลังแพ็คมันของดี อันนี้ก่อนเลยเราเราเอารวยก่อนเลยคือแล้วเดี๋ยวเราจะสบายใจแล้วพอเราแบบได้ตัวแพงๆมาสองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ย จี อาร์ ยู ครับ อุ้ยเอามาก่อนมาก่อนมาก่อนเติมเติมเงินเติมเงินเข้ามาก่อนยัดยัดเอ็มเข้ามาก่อน คาลองเบนดี้ ออกยากออกเย็นนะพวกมึงอะ การ์ดออก็ออกให้หน่อยก็ไม่ได้หรอ เออวันเดอร์บอย มาดิชาตันน่ะ เปิดดีนาน โอ้โหมึงทำไมต้องเป็นมึงวะ เตะเข้าโกเยอะสุดในในโลกตัวเนี้ยเตะเข้าโกตัวเอง เอออังกฤษไม่มีแต่สิ่งดีๆนะเว้ยผมบอกให้วันเดอร์บอยอังกฤษอ่ะไม่มีแต่ของดีๆเว้ยไอ้เหี้ย เจมี่คาราเกอร์ โอ้โหกูอด อดเป็นเศรษฐี โอ้โห จอมคลก จมครบไอ้มาทำไมชิบหายแล้วทีนี้ไม่มีตัวช่วยครับทีนี้ต้องเอาด้วยตัวเองใบเมื่อกี้มันลุ้นแบบมีตัวแพงๆมาช่วยได้อยู่ไงแต่ทีนี้หมดละทีนี้ต้องอยู่ด้วยมือเราละอ่ะเดี๋ยวสามใบนี้จัดให้ ทำไงดีวะเปิดยังไงดีวะ ไอ้ปกคลิปยังไม่มีนะวันนี้ พูดถึงอะ ไปโอ้ยคลิกไม่โดนด้วย มัวไปหมดไป วันเดอร์วันเดอร์ น้องวันเดอร์ศูนย์แปดโอ้บอลลงดอ โอ้โหเฮ้ยแพงอยู่ ใช่ป่ะ อ่าโอเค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  แป๊บนึงขอฉี่ก่อนโลกละตอนนี้ความกดดัน มันมาละ
A few moments later.
อันนี้มันแค่น้ำจิ้มแพงขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้นะครับ ไป คึกละคึกละมา วันเดอร์บอย เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ นึกไม่ออก figo มาดิครับผมสามร้อยโอ้โห ไอ้เฮได้เต็มที่ถ้าเงี้ย โคตรมาครับขายนอกสนซิปทักมาได้แค่นั้นแหละเล่นเป็นจัดมาดีมาดี ฮึถือว่าไม่พลาดเอาไปเลยสามร้อยกว่าล้านเสริมทัพเน้นๆไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วเพราะว่าอันไหนที่ผิดหวังเราไม่ลง เราเราเราลบทิ้ง <sighs> รอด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 แต่เดี๋ยวมีอีกมีอีกเดี๋ยวมีแพ็ค number seven อีกแล้วไม่มีไม่มีเชงอะไรทั้งนั้นไม่มีดึงเชงไปเลยเอาอีกรวยแล้วรวยอีก มาแล้ววันเดอร์บอย โอ้โห มีตัวเดียว อันนี้แมนยู จอจี้เบส เฮ้ย โอเคมากเลยนะ โดยรวมอ่ะ เพราะว่าเท่ากับว่าใช้ cash ไป ล้านห้า ได้มา สี่ร้อยกว่า M อ่ะ แพ็คหลอกควาย <laughs> อย่า เกมเขาทำมาอย่างดี ใช้ cash ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องทำไม cash กูมันเหลือเป็นล้านวะ เติมเพิ่มมาเหรอวะ เขาบอกว่าให้ยัดอีก เอ้า เงินในเกมชุดนี้เติมประมาณเท่าเดิมได้มาอีกแปดสอง มาหานี้ต้องเปิดลวดเว้ย เล่นเป็นแล้วเล่นเป็นแล้วเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้แค่สองใบเองเหรอ อ๋อแต่เขาไม่ได้สองล้านกว่านี่หว่า เออไม่ไม่ได้ ไอ้ชุดแรกมันเยอะกว่า เออถูกละจะเอาสามใบ โลภเฉย โอเคครับทีนี้เริ่มละ นิ่งกริป มามามาวันเดอร์บอยมา มาวันเดอร์บอย มาดิพี่โด เก่งปะวะ โอ้โหยังก่ำร้อยยี่สิบสอง วันเดอร์บอยโปรตุเกสจริงๆมันก็พอมีนะแต่มันยากกว่าใบเนี้ย
แนะนำกองหน้าบาเยิร์นกับอังกฤษงองูบอใบไม้หนึ่งศูนย์ศูนย์ล้านหน่อยครับ
เฮ้ย อันนี้เบสลีเจนยังไม่เลิกเล่นโอ้โหแวนคูเวอร์ไวท์แคปไอ้ที่อเมริกากูจะหลุดโอ้โหหงำมาเลยดูนะเฮ้ยหมดแรงเลยว่ะตอนนี้เนี่ยผมบอกแล้วสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมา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 ทำสมาธิก่อนเริ่มไม่ดีแล้ว มาครับ ง่ายง่ายง่ายๆอย่าดื้ออย่าดื้อบอลลงดอ ตำนาน เฮ้ย โอเคโอเคไม่แย่ไม่แย่พี่เบค เอ้ยขอวันเดอร์บอยไป ฟึบ ฟึบ เอาให้ วันเดอร์บอย มา เฮ้ยชาตรงชาตันอะไรบ้างโอ้โอเว่น โอ้ โอเคโอเคเลยไม่เป็นไร ไม่ชาตันก็ไม่เป็นไรรู้นี่ได้เรื่องอยู่ออกปะวะออกแหละ เข็มฮะเข็มที่ไหนมึงเป็นหรือเปล่าเปิดเป็นเปล่าฮะเพชรของอย่างดีบอกเข็มไอ้นี่เล่นไม่เป็น เอาเป็นว่าอันนี้คือตามสัญญา เราโชว์ก่อนหนึ่งชุดหนึ่งอันถ้ามันผ่านถ้ามันดูแบบมีอนาคตอ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาลุย ก็คือหนึ่งเลยคือมันให้แพ็คเงินมาเนาะเราก็ซัดเลย ฟึบ สามสิบเอ็ดอ่ะโอเค กับการ์ดอีกสามใบเออคือเขากะให้ทีมครบเลยอ่ะกูดูทรงละ ประมาณนั้นอ่ะ <laughs> เออแบบตามที่ช่องแชทเขาพิมพ์อ่ะโอเคครับมาถ้าเกิดสิ่งดีๆมันมาเราก็จะได้ดูแพ็คสองแพ็คสามเนาะแต่ถ้าสิ่งดีๆมันไม่มาสักใบเลยอ่ะ ก็ไม่ต้องดู Number seven พื้นหลังเป็นยังไงอะ โอ้โห ไม่ใช่ละบาลงดอ ดีละที่เราสัญญากันไว้ว่าแค่แพ็คเดียวเอามาใบสอง จดความแค้นไว้ก่อนเพชร บาลงดอ อิตาลี อ่ะ เนต้า มาดินี่ ถือว่าใช้ได้สำหรับการนี้ ถือว่าไม่แย่ ไหน number seven น่ะ โอ้โห Wonder Boy เฮ้ย
เจมส์สลิกหงอยเลยทั้งแพ็คหลักแพ็ครองซึมดอยจัดโน ศูนย์จุดเจ็ด
แพ็คมันโง่เว้ย พูดตรง เปิดแพ็คที่หลัง แพ็คมันของดี คือสิ่งที่เราทำมาเนี่ย กับกิจกรรมเนี่ย หน้าเว็บอะดูมันทำดิ คุ้มกี่โมง อ่ะ ดูสิ่งที่ผมทำเนี่ย อ่ะ ดูเนี่ย หลุย figo เวลูนี่ จอร์จเบส เบคแฮม ตอยคอป กูเจอแพ็คเดียว ลงไปนอน เออ เดี๋ยวกูเคลียร์กับน้องเขาก่อน เขาบอกให้ซื้อให้หมดเลย เขาก็อยากรู้เว้ยว่ามันจะเกลืออีกไหม <laughs> บอร์ดบริหารสนองอย่างนี้ คนเปิดก็มันดิ แล้วเดี๋ยวจัดให้ด้วย ถ้าเงี้ยไม่กลัวละ ถ้างี้คุ้มแน่นอน สองใบ อุ้ยใบใบหนึ่งได้เท่ากันเลยเหรอ สองใบได้หกหกว่ะ มาหกใบ โชว์ฟอร์มกันหน่อยละ number seven ถ้าไม่มีสักใบอ่ะ กูจะบ่นมึงทุกวี่ทุกวันอ่ะแพ็คคันเนี้ย ถ้าไม่มี number seven ให้กูสักตัว คือจะไม่อยู่ไม่จะไม่อยู่เคียงข้างนะ Wonder Boy ครับ ตำนานตำนานอยู่ เลิกเล่นไปแล้ว โอ้โห พลังโคตรน้อย คือมันพอดูได้เว้ย ถ้ามันไม่ใช่สโมสรปัจจุบันที่เขาอยู่อ่ะ คือมันจะเป็นตัวตำนานอยู่แต่พลังมันน้อยวะไปกันต่อครับผมใบสองโหมีตั้งหกห้าหกใบ คุ้มแน่นอน เดี๋ยวมาแน่นอน อย่างงี้อารมณ์สบายหน่อย โอ้ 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 ประตู ถือว่าน้องน่าจะเห็นสมใจแล้ว ว่ามันจะเกลือขนาดไหน ชิบหายละ ยิ่งเปิด ยิ่งเฮีย แล้วทำไมมันออกแต่ Wonder Boy วะ หลอนว่ะ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย โอเค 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 ได้อยู่ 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 อย่ารัด ปีนี้เก่ง ปีนี้เก่ง ไปกันต่อ ฟึบ เฮ้ย แต่ผมอยากเห็นพื้นหลัง number seven โอ้โหเหี้ย เอาแต่ว่าเราต้องปรับสภาพอารมณ์ก่อน คืออันนี้มันเป็นการ์ดจากแพ็คเต่งเคง มันไม่ใช่การ์ดจากกิจกรรมไอ้ top ร้อย อันนี้มัน top สามร้อย โอเคโอเค ปรับอารมณ์ก่อน นี่มันก็เต่งเคงไป พูดถึงอ่ะ อังกฤษ โอ้โห โอ้ เนี่ยอันนี้แม่ง กูค่อนข้างที่จะ เกลียดแม่ง กุลิต โอ้โหกุลิตตำแหน่งที่อะไรวะ อ่ะก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับแพ็คนะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ อย่าไปหาเปิดแม่ง แม่งแม่งกูทำมาดีๆสุดท้ายสามตัวบนสุดก็มาจากกิจกรรมอยู่ดีนะ นี่แพ็คอันนี้อันนี้กิจกรรม อันนี้เปิดแพ็คเปิดแพ็ค